กราบสวัสดีครับ พบกับหนานวิทย์ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเมนูหน่อครับผม <laughs> ก๋านตี้จะคั่วหน่อครับ หื้อมันลำๆ ต้องซอยบางๆ ครับผม ซอยบางๆ ครับ เพื่อหื้อน้ำปรุงกับน้ำซอสอะหยังต่างๆ เข้าไปถึงเนื้อหน่อครับ เวลาเฮาเคี้ยวลงไปเนี่ย รสชาติจะออกจากหน่อเลยครับผม อันนี้ผมซอยบางเป๋นตั๋วอย่างแล้วครับผม ผ่อลอ โอ้ คั่วอย่างเหมาะอย่างงามครับ อ้าว มาผ่อกั๋นเลยครับผม ผมใส่งุ่นเรียบร้อยครับ นี่ครับผม น้ำปรุงเนี่ยจะแทรกซึมเข้าในเนื้อหน่อครับ <laughs> ซอยบางแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าบางกว่านี้บ่ได้ครับ <laughs> น้ำปรุงจะบ่เข้าซึมถึงเนื้อหน่อครับผม นี่แหละครับ จากเชฟวิทย์ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเมนูหน่อครับผม เดี๋ยวมาผ่อใก้ๆ กั๋นแล้วครับ นี่ครับ ผัดหน่อใส่วุ้นเส้นครับผม มีวุ้นเส้นหยัง มีไข่ครับ หน่อเฮาก็ซอยตี๋นเล็กๆ แบบนี้แหละครับผม อย่างเหมาะอย่างคือครับ เพื่อหื้อน้ำปรุงเนี่ย <laughs> จะแทรกซึมเข้าถึงเนื้อหน่อครับ มากิ๋นกั๋นเลยครับผม ผ่อลอ อันใหญ่เต้าจ๊อนนี่ครับผม กะล็อกบอกอันเดียวนี่รับรองว่าอิ่มแน่ครับ สาเหตุตี้ซอยบางแบบนี้เพื่อหื้อว่าเวลาเฮากิ๋นเข้าไปเนี่ย จะได้กิ๋นหน่อเต๋มๆ เลยครับ บ่ต้องกิ๋น <laughs> อย่างอื่น ปะโถ แล้วก็ตักกิ๋นงุ่นมาลุ้นนะครับผม โอ้ เป๋นดีลำครับ มากิ๋นข้าวน้ำจ๋ำข้าวตอนตวยกั๋นครับ เมนูนี้บ่ป๊นแหมแล้วครับ เทพธิดาดอย <laughs> หัวเข่าเริ่มค้อนแล้วครับผม โอ้ ผ่อลอ อย่างเหมาะอย่างคือครับผม สุดยอดครับ ตักหน่อเน้นๆ ครับ มาครับผม ขอบคุณครับ